วันนี้เดี๋ยวควีนโอจะพาทุกคนนะคะ เข้ามาในแปลงทุเรียนของควีนโอค่ะที่บ้านนะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทุเรียนกำลังออกดอกอยู่พอดี แต่ว่าเอาจริงๆแล้วนะคะ หัวข้อวันนี้เลยก็คือเรื่องของการให้น้ำทุเรียนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะทุเรียนมันก็เหมือนเป็นลูกคนหนึ่งเลยอ่ะเกษตรกรมีทุเรียน ทุเรียนก็เปรียบเสมือนลูก คือเราต้องดูแลเขามากๆเลย เป็นลูกที่เอาแต่ใจพอสมควรทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะต้องแบบดูแลอย่างดีให้น้ำพรวนดินปุ๋ยหรืออะไรก็ตามนี่คือ เราต้องฟูมฟักมันมากๆเลย โดยเฉพาะน้ำอะค่ะ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ให้น้ำเยอะก็ไม่ได้ น้อยก็ไม่ได้ แต่ทีเนี้ยเคล็ดลับที่เราจะให้น้ำทุเรียนเนี่ยค่ะ เราจะให้ยังไงช่วงไหน วันนี้ควีนโอจะมีผู้เชี่ยวชาญพิเศษนะคะ เป็นเกษตรกรตัวจริงในเรื่องของการทำทุเรียนมา 20 กว่าปี นั่นก็คือคุณแม่ของควีนโอเองค่ะ ให้คุณแม่มาบอกเลยดีกว่าว่า วิธีการที่เราจะให้น้ำกับทุเรียนเนี่ยเราต้องดูแลยังไงบ้าง มาแม่มาเลย นี่คุณแม่ของควีนโอเองค่ะ แม่ไอ้ย่างวันนี้เรามารดน้ำเรียนใช่ไหม
ค่ะ ใช่
ซึ่งเรียนเราย้ายประมาณนี้แล้วกี่ปีแล้วนี่
12 ปีค่ะ
แปลงนี้12 ปีแล้วเราต้องรดน้ำเข้าแบบพลือมั่งอะให้น้ำได้ข้าวว่าเวลาน้ำนี่ให้มะไม่ได้น้อยก็ไม่ได้น้ำแต่ว่าเป็นดอกนี่ตอนช่วงดอกเราให้น้ำเข้าประมาณไหนอะ
แต่ ประมาณก็พอดีพอดีครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงต่อตอน
ค่ะครึ่งชั่วโมงต่อต้น
ใช้ระบบน้ำเป็นสปริงเกอร์ใช่ไหม
ใช้สปริงเกอร์
แล้วพอพ้นระยะที่ว่าเป็นดอกเล็กๆแล้วมันเป็นมะเขือพวงเราต้องให้น้ำทำไมต้องให้น้ำเยอะ
นั่นน้ำเยอะขึ้น เพราะมะเขือพวงนี่เขากินน้ำหมากินน้ำเยอะ
อ๋อแล้วที่ว่าให้น้ำเยอะนี่เยอะจาก
ยาโด
ดอกเล็กๆนั่นประมาณเท่าไหร่อะกี่นาที
ค่ะ ประมาณก็40 ถึง 50 นาที
อ๋อจากเดิมคือช่วงต้นก็ประมาณครึ่งชั่วโมงแต่พอเป็นมะเขือพวง
ครึ่งชั่วโมง ค่ะก็40 ถึง 50
แล้วหลังจากนั้นพอจะมะเขือพวงเป็นอีระยะหนึ่งเป็น
ที่ห่างเย
เมื่อฉายแหละบ้านก้อนไม้อะ <laughs> นี่เกษตรกรตัวจริงไหมอะ
บ้าน เออใช่ เออเออใช่ มันก็เริ่มบ้าน
<laughs> เป็นดอกใช่ไหม
ก็น้ำใช่ก็น้ำอย่างเท่าเดิม
เท้าเดิมนี่คือเท้าไหน
ต้นที่ว่ามะเขือพวงนั่นแหละ
อ๋อก็40-50 นาทีนะ
40 50 นาที
พอช่วงดอกบานเสร็จรวง
รวงเลวซึ่งทีหลังก็
แล้ว ติดห่างแย่
หัดที่ทางแกนเนี่ยต้องลดน้ำลดลงลดลงอีอย่างเลือกก็ครึ่งชั่วโมง
เราทำไมเราต้องลดน้ำลดปริมาณน้ำลงอะแม่
ปบต้นห้างเยเขากินน้ำน้อยไง
เพราะอะไรอะกินน้ำน้อย
เพ ราะถ้าเราให้น้ำมามันโดรุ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 ดแต่ว่าเรารดน้ำน้อยๆมันก็ติดดี
แปลกเหมือนกันเนาะแล้วหลังจากนั้นนะห้างแย่เสร็จปุ๊บมันก็เริ่มติดโลกเนาะ
ห้างเยเสร็จเลยก็เริ่มติดลุเยอะนั่นนะเริ่มให้น้ำเพิ่มขึ้นอีแล้ว
เพิ่มเป็นกี่นาทีแล้วอะห้างแย่
ห้างเยห่างเยลดลงเลือกครึ่งชั่วโมงพอรู้เยอะสักที่50แล้วนี่
กี่นาที เออ อ๋อ
ที่50 นาทีแล้ว
ก็ประมาณเมื่อกับว่าก็ต้องสลับกันเนาะ
สลับ
30 นาที45ถึง50 นาที 30 45
ใช่ใช่ ใช่
โอ้
นี่ต้นที่ตะมั่งรถอยู่นี่มันรู้เวงรู้พอเครือพวงเลว
อ๋อค่ะ
ซึ่งไอ้นี่พวงห้างเยเนี่ยตอนนี้ก็ลดน้ำลง
อืมแต่ละต้นแต่ละทีนี่มันมีหลายรุ่นเหมือนกันนะ
เลือกครึ่งชั่วโมง ไล่รู้
บางต้นหนึ่งต้นนี่มีสองสามรุ่นนะเราเหมือนว่ารุ่นแรกมันออกไปแล้วมันเริ่มเป็นห้างแย่แล้วแต่บางอันมันยังเป็นมะเขือพวงแล้วเราทำเพื่อเราปริมาณในการให้น้ำ
มะเขือพวง เราก็ต้องดูแล้วเลยว่าตอนนี้มะเขือพวงมาหรือห้างเยมาเราเอารุ่นที่มันติดมา
อืม แล้วเราทำให้มันเป็นแบบว่ารุ่นเดียวไปเลยไม่ได้เหรอ
มันก็เป็นธรรมชาติของมันนะบางที
อ๋อเราไปควบคุม
ใช่เราควบคุมมันไม่ได้
ฝนฟ้าอากาศ
ฝนฟ้าอากาศมันลงมาเร็ว
อ๋อ ก็ลำบากเหมือนกันนะ <laughs> สรุปอย่างนี้นะคะทุกคนคือปริมาณในการให้น้ำเนี่ยค่ะช่วงแรกที่เป็นดอกตาดอกเล็กๆอะค่ะเราก็ให้น้ำเยอะไหม
ก็ไม่เยอะ
ไม่เยอะประมาณ30 นาทีนะคะ
ถ้าให้เยอะมันออกยอดอีกอะ
อ๋อออกยอดอีก
ออกยอดที่ตาโดกัน
อ๋อนั่นเป็นเหตุ
ที่ตาโดนก็มันก็โอโดเตะยอดลงมาได้
อ๋อนั่นหมายความว่าเราให้น้ำมันน้อยๆเพราะเราไม่ต้องการที่จะ
ใช่ ไม่ต้องให้มันเตะโดเตะ
ให้มันไปบำรุงใบ
ใช่มันลูกเบยมันเตะเป็นตาเบยออกมา
อ๋อโอเค
เออ
เห็นไหมคะว่าเวลาที่เราปลูกทุเรียนนะคะถามว่ามันง่ายไหมมันก็ไม่ได้ง่ายซะทีเดียวแต่ถ้าถามว่ายากไหมมันก็ไม่ได้ยากมากแต่เราจำเป็นจะต้องอาศัยประสบการณ์แล้วก็การเรียนรู้บางทีคนที่เพิ่งจะเริ่มปลูกทุเรียนใหม่ๆเนี่ยค่ะอาจจะต้องทดลองหรือว่าหาข้อมูลเพิ่มเติมอะค่ะยิ่งโดยเฉพาะนะคะว่าแต่ละพื้นที่ค่ะภาคตะวันออกภาคใต้ดินฟ้าอากาศน้ำมันก็จะไม่เหมือนกันแล้วก็สถานที่ก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการของทุเรียนก็แตกต่างกันด้วยยังไงก็ลองเอาความรู้ที่คุณแม่ของควีนโอเนี่ยค่ะได้บอกไปแล้วไปปรับใช้กับสวนของคุณดูนะคะเพราะว่าจากประสบการณ์กว่า 20 ปีเนี่ยค่ะเขาทดลองเรียนผิดเรียนถูกมาเยอะได้ค่ะว่าเจ็บมาเยอะเหรอ <laughs> ก็นำตรงนี้ค่ะไปปรับใช้กับสวนของคุณได้นะคะแม่แล้ว เหมือนสปริงเกอร์เนี่ยเราติดตั้งแต่แรกเลยไหม
ตั้งแต่เละไม่ได้ติด รถนำโหนู่ชายซ้ายรถ
อ๋อ
มันเหนื่อยอ่ะ
อ่าอ่า
มันเหนื่อยสู้ไปไว้
อืม
ทั้งเย้ยทั้งนักโดยสองนิ้วอ่ะใช่ซับไปสีวละใช่ยังได้สองนิ้ว
โอ้ จำได้เลยสมัยก่อนนะก่อนที่บ้านเราจะปลูกทุเรียนนะบ้านเราก็มีสวนเงาะมาก่อนนะคะแล้วก็ช่วงนั้นน่ะควีนโอก็ยังเด็กๆอยู่พอเสาร์อาทิตย์อะค่ะปิดเทอมหรือวันหยุดนะก็จะต้องแบบมารดน้ำเงาะอะแล้วมันแบบมีบ่อมีเครื่องปั๊มน้ำเราก็ต้องลากสายมาคือถ้าสายเล็กๆอะเราไม่เท่าไหร่เนาะบางทีสายมันใหญ่แบบใหญ่ขนาดเนี้ยค่ะ
ได้สองนิ้วอ่ะ
2 นิ้วเนาะ
สองนิ้วสองนิ้วซึ่งมันนักอ่ะ
เออมันก็ลากไม่ไหว เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่กำลังคิดว่าอยากจะปลูกทุเรียนนะคะ อยากให้ดูเรื่องของระบบน้ำเป็นหลักค่ะ คือเราต้องวางระบบน้ำเป็นแบบสปริงเกอร์ที่เราเห็นกันไปเมื่อกี้ ติดตั้งระบบแบบนี้ตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ก่อนจะปลูกเนี่ยค่ะ เราก็วางระบบน้ำให้แน่นอนก่อนแต่ละต้น บางทีนะคะ จะเห็นว่าที่สวนของควีนโอเนี่ยค่ะ จะมีสปริงเกอร์1ต้นต่อ1สปริงเกอร์นะคะ แต่ว่าในสมัยนี้ค่ะ เขาจะมี1ต้น2หัว เพื่อที่จะให้ระบบน้ำเนี่ยมันสามารถหมุนได้รอบ ถ้าเราติดแค่อันเดียวเนี่ยมันก็จะได้รดได้แบบประมาณไม่ถึงรอบดีอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องใช้2หัวต่อ1ต้น แต่ระบบน้ำเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะคะ มีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่ควีนโอทราบมานะคะว่าจริงๆแล้วอะเวลาที่เรารดน้ำสปริงเกอร์เนี่ยเราต้องใช้ระบบนี้ เราไม่สามารถใช้ระบบน้ำหยดได้นะคะ เพราะว่าทุเรียนถึงแม้เขาจะเป็นพืชที่ชอบน้ำแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ชอบที่มันแฉะอยู่ตลอดเวลา เวลาที่เราเป็นระบบหยดน้ำเนี่ยค่ะ น้ำหยดอ่ะมันจะทำให้กว่าที่จะชุ่มชื้นทั่วต้นเนี่ยมันใช้เวลานานมาก อาจจะเป็นวันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้ดินชื้นไปตลอดวัน แต่สปริงเกอร์ค่ะเราสามารถกระจายน้ำแล้วก็ควบคุมให้เขาแบบได้รับน้ำภายใน1ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเวลากินน้ำของเขาอะค่ะ เนี่ยอันนี้เลยสปริงเกอร์นะคะสำคัญแล้วก็ดีที่สุดณตอนนี้ค่ะ